วัสดีครับทุกคนและขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Bucket List กับผมอีกครั้งนะครับผมกับช่วง Sharing is Caring นะทุกคน วันนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากทุกคนแค่ผมอยากจะมาแชร์เรื่องราวดีๆนะครับให้กับทุกคนฟังว่าแบบ ผมอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ ทุกคนเลยที่แบบว่า เป็นคนดีแล้วก็ยังคงทำความดีกับทุกคนอื่น แล้วก็จริงใจแล้วก็ พูดแต่ความจริงกับคนอื่นนะครับผมหมายถึงว่าเป็นคนจริงใจเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยนะว่าแบบ ทำต่อไปทุกคน แม้ว่าเราพวกเรารวมถึงตัวผมด้วยนะเพราะว่าในชีวิตผมก็เจอแต่คนไม่ดีมาเยอะมากเจอแบบแต่คนหักหลังหรือว่าคนที่แบบ ว่าร้ายกลับหลังหรืออะไรเงี้ยเนาะหรือว่าแบบคนที่แบบ เหมือนพยายามจะเข้าใจเราแต่ก็ไม่ได้เข้าใจเราจริงๆทุกคนเข้าใจใช่เปล่าแบบ แบบทำเหมือนเข้าใจอะแต่จริงๆแล้วอะสุดท้ายแล้วเขาก็ไปว่าเราลับหลังหรือว่าแบบว่าเราต่อหน้าอยู่ดีซึ่งแบบ การว่าของเขามันไม่ได้แบบแปลว่าเขาเข้าใจเราเลยแม้แต่นิดเดียวอะไรอย่างงี้ทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะตอนนี้ผมก็ ยังคงมุ่งมั่นกันในการทำดีในการจริงใจกับทุกคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่รู้จักแต่ว่ามาปรึกษาเราอย่างเงี้ยแล้วเราแบบให้คำปรึกษาเขาได้อย่างเงี้ยผมก็จะให้นะทุกคนโดยที่ผมไม่ได้คิดอะไรตอบแทนหรือว่าแบบ โดยที่แบบไม่ได้หวังอะไรเลยด้วยซ้ำก็แค่แบบ เราก็คิดว่าเราได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีอย่างงี้แล้วเราก็อยากจะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเขาอะทุกคนน่าจะเคยได้ยินเนาะคำว่าแบบถ้าเราอยากให้เขาปฏิบัติยังไงกับเราเราควรจะปฏิบัติยังไง ปฏิบัติอย่างนั้นกับเขาก่อนนะทุกคนอย่างเช่นแบบ ถ้าเกิดเราอยากเขาทำดีกับเราเราก็ต้องทำดีกับเขาเนาะไม่มีใครอยากเจอคนที่แบบ ทำไม่ดีใส่เราอะไม่มีใครอยากให้แบบว่าเจอคนโกหกหรือคนที่แบบ เป็นคนที่แบบ ตอแหลพูดง่ายๆเนาะใช่ไหมในเมื่อเราไม่อยากให้เขามาตอแหลใส่เราเราก็ต้องไม่ตอแหลใส่เขาก่อนแต่ว่าสำหรับบางคนแล้วก็ เขาอาจจะเป็นอย่างนั้นจาก อดีตของเขาที่เขาเจอมาก็ได้แล้วเขาก็ไม่รู้ตัวนะทุกคนก็ปล่อยเขาไปเนาะเพราะว่าเขาก็จะได้เจอสิ่งที่เขาแบบ ในสิ่งที่เขากระทำเองนะทุกคน Action เท่ากับ Reaction นะครับทุกคนอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วเนาะทุกคนน่าจะจำได้เพราะนั้นน่ะปล่อยเขาไปทุกคน Action เท่ากับ Reaction ยังไงแล้วเขาก็ต้องได้เจอสิ่งที่เขาทำไว้กับ คุณหรือว่ากับทุกคนเอาไว้อยู่แล้วนะครับก็แค่ปล่อยเขาไปผมตอนนี้ก็ปล่อยวางแล้วก็แค่ปล่อยเขาไปแค่นั้นเองใครไม่ดีก็ปล่อยเขาไปแค่นั้นเองอย่าไปซีเรียสแล้วก็ ไม่คิดจะกลับไปช่วยแล้วไม่ว่าพวกเขาจะแบบมีเหตุเดือดร้อนอะไรก็ตามนะก็คือแบบไม่คิดจะช่วยแล้วก็ปล่อยไปเลยง่ายๆดีกว่านะทุกคน <chuckles> ประมาณนั้นก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมมุ่งมั่นวันหนึ่งเราจะได้เจอคนดีๆแล้วซึ่งผมมาแชร์เรื่องนี้เพราะว่าผมได้เจอคนดีๆแล้วแบบเขาก็เป็นแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนที่เป็นแม่ค้าก็ มาปรึกษาผมผมก็ยินดีให้คำแนะนำโดยที่แบบไม่คิดอะไรตอบแทนเลยทีเดียวเนาะแล้วก็แบบให้คำปรึกษาแบบจริงใจแล้วก็จริงๆโดยที่แบบไม่โกหกเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็กล้าพูดได้ว่าตอนนี้ผมก็มีกัลยาณมิตรที่ดีเยอะมากเพราะว่าเราอะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเขาก่อนเนาะเราก็ต้องยื่นสิ่งดีๆให้เขาก่อนนะคนบางคนมี issue หรือว่ามีปัญหาเรื่องความไว้วางใจนะทุกคนเหมือนกับผมอะผมก็เคยมีนะแต่หลังๆมานี้ผมก็รู้สึกว่าแบบพยายาม balance ชีวิตตัวเองทำให้ชีวิตตัวเองสมดุลแล้วก็ปล่อยวางมากขึ้นก็คือปล่อยไป ใครที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องดีกับเขาแล้วเราก็ปล่อยเขาไปแค่นั้นเอง เราจะไม่ดีกับคนที่ไม่ดีกับเรานะทุกคน <chuckles> ผมไม่ได้เป็นคนเป็นพ่อพระเนาะหรือเป็น angel อะไรอย่างเงี้ยจะต้องดีกับทุกคนหรือเป็นพระเจ้าเนาะไม่ใช่ ผมก็เป็นแค่คนคนหนึ่งเนาะที่แบบศึกษาศาสตร์อะไรอย่างงี้แล้วก็เป็น witch ด้วยอย่างที่ทุกคน ถ้าเกิดเคยได้ฟังคลิปก่อนๆของผมก็จะรู้นะประมาณนั้นทุกคนเราก็ต้องระวังตัวเราเองนะระดับหนึ่งแล้วก็รักษาสมดุลของชีวิตให้ได้รักษาแบบ ความ balance ของชีวิตในการใช้ชีวิตรวมถึงแบบผู้คนรอบข้างด้วยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า action เท่ากับ reaction นะทุกคนแล้วกฎของ gravity มีอยู่จริงแน่นอนอยู่แล้วเพราะมันกฎของจักรวาลนี้เพราะฉะนั้นน่ะ ทำดีไว้ทุกคนทำดีโดยที่ไม่ต้องหวังอะไรตอบแทน เพราะฉะนั้น ทำไปเรื่อยๆทุกคนแล้ววันหนึ่งทุกคนก็จะได้สิ่งเหล่านั้นตอบแทนมาเองโดยที่เราไม่ได้หวังด้วยซ้ำอะผมอะไม่ได้หวังนะว่าแบบอุ๊ยวันหนึ่งจะต้องแบบมีคนมาทำดีกับเราเพราะว่าเราทำดีกับคนอื่นไว้ไม่ก็ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้อดีตที่โหดร้ายของเราอะมาตัดสินคนที่กำลังจะเข้ามาไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นแม้แต่แม่ค้าหรือจะเป็นใครก็ตามทุกคน อย่าไปตัดสินผมก็ไม่ตัดสินนะครับ ผมจะตัดสินเฉพาะสิ่งการกระทำที่ผมเห็นตรงหน้าผมเท่านั้นนะผมจะไม่ตัดสินในสิ่งที่ผมยังไม่เคยเห็นไม่ว่าจะเป็นนิสัยเขาหรือว่าอะไรก็ตามแล้วก็จะพยายามคิดในแง่ดีเอาไว้ไม่ใช่โลกสวยนะทุกคนแต่ว่าพยายามคิดในแง่ดีเอาไว้แค่นั้นเองว่า ประมาณว่า เขาอาจจะเคยเจอเรื่องไม่ดีในชีวิตเขาจนทำให้เขาไม่มี issue หรือว่ามีปัญหาเรื่องความไว้วางใจซึ่งเราก็เคยเจอมาผมก็เคยเจอมาก็เข้าใจดีว่าเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้นน่ะก็อย่าไปตัดสินคนทุกคน แล้วสู้ๆแล้ววันหนึ่งอะ คุณจะมี connection ที่ดีคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดีไปทั่วเลยทีเดียวแล้ววันหนึ่งคุณก็จะเป็นที่รู้จักเอง จากการที่คุณทำดีนั่นแหละ ทำสิ่งที่คุณรักทำสิ่งที่คุณแบบ ชอบประมาณนั้นนะทุกคนว่าผมอย่างเงี้ยผมก็ ก็ แทบจะเป็น SA ของ Vivienne Westwood ได้แล้วตอนนี้ในไทยนะทุกคนเพราะว่าแบบ แม่ค้าทุกคนหรือว่าหลายๆคนก็มาปรึกษาผมอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะทุกคนผมเองก็ต้องบางทีก็ต้องไปปรึกษากับบางเคสของ Vivienne หรือว่าเป็นกระเป๋าหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยพอดีผมก็ต้องไปปรึกษาคนที่อยู่ใน Vivienne Westwood จริงๆเพราะเขามีความรู้จริงๆแบบชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยทุกคนประมาณนั้นนะผมก็ไม่ได้ว่าผมเก่งผมแค่ใช้ประสบการณ์ที่แบบเก็บสะสมมา10กว่าปีแค่นั้นเองก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าทุกคนก็มาปรึกษาผมผมก็ยินดีให้คำปรึกษาอะไรที่ผมไม่รู้ผมก็บอกไม่รู้จริงๆบอกพี่ผมไม่มั่นใจนะครับผมไม่มั่นใจเลยจริงๆแต่อะไรที่ผมมั่นใจผมจะตอบไปเลยว่ามันเป็นอย่างนี้นะพี่นี่ของปลอมนะนี่ของจริงนะอะไรอย่างงี้เพราะผมเชื่อว่าแบบ การที่เราทำดีแล้วเราจริงใจและซื่อสัตย์ก็จะดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามาในชีวิต ซึ่งผมก็ได้เจอแล้ว หลายๆคนที่แบบก็มาปรึกษาผมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ให้คำปรึกษาไปก็ เขาก็ได้ไปสร้างธุรกิจที่ดี เขาก็ได้ไปมอบสิ่งดีๆต่อให้กับลูกค้าของเขาเหล่านั้นนะทุกคน ซึ่งแบบ ทำดีไว้ทุกคน ผมเชื่อว่าสิ่งดีๆจะกลับมาหาทุกคนแน่นอน แน่นอนอยู่แล้วทุกคนพลังงานเนาะ action กับ reaction ถ้าเกิด action คุณดี reaction ที่กลับมาหาคุณก็จะดีแน่นอนนะครับทุกคน บ๊ายบาย ก็วันนี้มาแค่นี้แหละครับทุกคนมาแชร์แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะสู้ๆ แล้วยังไงก็ อย่าลืมติดตามผมด้วยนะถ้าเกิดชอบหรือว่าอะไรยังไงไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์ได้นะทุกคนนะกับคลิปนี้นะ แล้วก็ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ น้องลูกเปียอ้อนแล้ว ยัง <laughs> ไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนมาคอมเมนต์กันได้ทุกคนนะว่าใครเคยเจออะไรไม่ดีมากคนไม่ดีหรือยังไงมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนบ๊ายบาย